ไก่
กับเจดี ส้มเก่าเลยครับ
อ๋อ
แน่
เข้าเปิดทางว่ะเดี๋ยว
พ่อแม่เอาส้มติดตัดบางหันนะฮะ ผมบอกว่าเอาส้มเก่าเปิดฝาออกเลยก็เรียกว่า ส้มเก่า โอ้ผมขอโทษ
บ่แล้วสิเบิ่งกล้องวงจรปิดอยู่
ส่งเก่าเสร็จต้องตัด
อุ้ยก็รอหลายแท้ รอหลายอีก กันห้องบ่ได้เลย
ไม่
ไว้สายฝ่าฝาดเนาะ
ไม่ใส่ขาห้อง
ร้านให้บาทวะ
ชุดลอย
ร้อยวะ
ตัดนี่
ชุดลอย
โอนน้อยได้เหรอ
ไปใส่
ถ้าหลบเตือนสุกีฬา คือสุกีฬา
โอ้รอดว่ะแต่ว่าต้องกินไหนเลยเลย
สายฝ่ามันบ่คม
สายฟ้าเอง
บุคมบุคม
ต้องมีโกนกี่เนาะ
มันบ่เห็น
บุคมบุคม
ต้องมีกดอีก
บัวทำเหนือพ่อโลก แต่เห็นเนี่ยสิตัวเห็นเนี่ย
ก็ว่าเฮ็ดข้างหลังเนี่ยสายฟ้าข้างหลังเนี่ย
แต่ว่ามือคือไก่
ร้านไหนร้าน
เออมีงานนะกีฬาถ้ามันสิมิงไปซื้อเสื้อลิเวอร์พูล
นี่ร้าน ได้ไปซื้อ เอาได้
มาไปเองมึงนึงอ่ะ
ฮะ
เอง
เฮ้ยมึงพาน้องไปเสิร์ฟสุกีฬาตั้ง
บ่อันบ่ได้ไป
เอ้ยมึงมึงไปเข้าห้องน้ำไปขี่ไป
ได้
อยากบอก
เดี๋ยวก่อน
บอกที่พอ
เดี๋ยวนี้
เนี่ยหลัง ไก่
สี่อย่าง
เออล่ะสมิงไปซื้อซื้อ
น่าติด
ผมไม่ขอแล้วบอก เอ้า ขอนั่งสิ
ไอ้ต้องนั่งเนี่ย
อ๋อ
มันเป็นอันนี้
ผมบอกไปลงรูปออก เอาเรากินได้
เฮ้ยรักกันเลย เรียกยัง มันหลังไทย ใน ในเฟซบุ๊ก ของเฟซบุ๊กนะ มันจะมีแอปตัวนึง ในเฟซบุ๊กมันจะมี
ตายตัวเลย
สามหัวห้าร้อยครับ กัน
สามสาม
ก็จะพูดว่ารับรับจ็อบก่อนเข้างานสามหัวห้าร้อย
สามหัวห้าร้อย
โอ้ย
ยังไงก็ยังไม่เนี่ย
บ่ได้ตีหรอกก็แรงหรือว่าตามตัดผมตามหัวหาอะไร รอ
เขาก็หูสิว่า
รอไร
เนื้อรอหลาย
รออยู่ กันได้ไหมแม่ สายฟ้าอย่างนั้นบ่ดี
บัวต้องมีก็รู้ เดี๋ยวมันยาวมากเลย
วันนี้ตัดผมไม่วันนี้ผมเป็นเขาเซ็ตผมเห็นได้หมด
เป็นตัวแบบ
ผมเรามันเสียดง่ายอยู่ ถึงน้ำซื้อกับไป
เอาแต่ผมหงอกออกได้ไหม
บาดบาดมาเอาโทรศัพท์กูไปวางไว้นะ
ผู้ใดผู้นี้
อืม
เอว
ผมเราเที่ยวลูกซื่อๆก็อยู่เนาะ บ่ต้องใดบ่ต้องหยัง
พวกเอาน้ำพวกเอาน้ำลูก
ไปวางไว้รถวางไว้
เอว
อืมเปิดเปิดอันออก เอาหูฟังออก
หูฟังออก
คุยขาซะ
หูฟังออก แล้วดา
เออทรงนี้คือได้หรอกจ้ะ
คือว่า
คือ
คือหยังวะ
คือจังงัน บ้าอยู่ในควันนะ พวกมึงล้นไหม
โอ้ โทษครับจะบังคับว่าชื่อก็คือ
<laughs> แม่นมือบ่สามัคคีกับโทรศัพท์ติ
พวกจะซื้อว่าใส่ในขากงขากล่องนี่บ่ อันนี้ประโยชน์มันบ่ แล้วไล่สดอยู่นั่นแล้วถ่ายวิดีโอ
ว่าได้ลงยุทธโควิดแก่เลยว่า นี่ไปเถอะอาบน้ำเลย อาบน้ำนอนเลย
ต้องคอยต้องปรับต้องไหนวะ
ต้องเกาได้
เออส่งเตาเขาไปนอนเลย บาท เอาน้ำยาล้างหัวเทปมาเห็น สร้างแหน่
บ่รู้งานดีๆเลย
อาบน้ำมาดีจานมานี่ อาบน้ำนอนดิบัดนี้
นอนแบบ
ว่า
ว่ารู้ว่าแกเพ่ง
เมื่ออาบน้ำนอน โอ้
โอ้ยเด็กก็ดีโอ้
เป็นไงโจก
เนี่ย
หมุนกล้องหมุนกล้อง เอา เอว เห็นแต่สร้างกันบ่
กูก็กินเป็นอยู่ เครื่องเดียวเด้อ
บ่สำนึก เอว เดี๋ยวลง YouTube อันนี้บรรยากาศรอบร้านนะครับผม นี่คือ
เอา
บรรยากาศรอบร้าน
บัดเอา
ครับผมแล้วกลับมาขอสู่สร้างตัดผมต่อครับผม มึงตัดแล้วมึงบอกกูด้วย อ้าว กล้องนี่สิลืม เอี้ยว ตัวเจ้าเนี่ย คือเด็กน้อยตัดผม นั่งเฮ็ดปากซีเออยู่ ปากมันห่างเจ็บ เฮ็ดทรงนี่คือว่าคนนี้เนี่ย เออทรงมาอยู่ทรงมาอยู่ในคอนนี่ไหม อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ ตัดผมซื่อๆอย่าให้ เห็นบ่สบายดีไหม
อู้ยากอีหลี
ตัดหญ้ากันนี้เนาะ
ตัดเด็กน้อยแม่นครับ
เออผมเห็นผมเห็นในร้านนั้น
ผมบ่เคยตัดผมเด็กน้อยงามจักหัว ตัดพอแล้วแล้วนี่แหม
เออ
จนจนแม่
มัน มันมันดุกดิกดุกดิกดุกดิกเนาะ
มองเห็นไต
จนแม่เขาว่าพอแล้วล่ะครับ
มองเห็นไตอีกแล้ว
พอแล้วล่ะเออพอก็พอครับ ว่าแต่อย่ามาตีผมเด้อว่าบ่งาม
มองเห็นมองเห็นไตแล้วเป็นสิบหกแล้ว
พ่ออยากเอาแพงกว่าผู้ใหญ่พู้นแหล้วตัดผมเด็กน้อย
<laughs> ยากเนาะ
อีหลีดิ้น
บ่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่คะคุณ
ต้องให้
นี่นี่นี่
จับหัว
เอาหลายบ่
อืมฮึฮึ บ่เปรี้ยวเปล่าคือไอ้แจ็ค
ดังๆดังๆ
พอแล้วทำนี่แหละ
ตีเนี่ย มันยังบ่เปลี่ยนสเปซอยู่
อืมเพื่อสิบ้าอยู่ เพื่อสิบ้าว่ายันหลอด
ฉันไว้ส่งนั่น แจ็คสิ้นหลังไปยังบ่ว่าเลย
แจ็คสิบ้า
เอาบ่รู้จักแจ็คสันหวังอยู่ นักร้องเกาหลีแหมเธอ โอ้ยไปอยู่ไสมาน้อ เห็นบ่นี่จะเบิ่งบ่แจ็คสิ้นหวังอาบน้ำอยู่
บนเอาสั้นบ่ บนเอาสั้นเนาะ
เอา
จักเคิ่ง
เอาสักครึ่งหนึ่งเอาเอาบ่เอาครึ่งเอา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 
ครึ่งของครึ่ง
ข้างหน้าน่ะเอาออกอีก
เศษหนึ่งส่วนสี่
ข้างหน้ามันยาวโพดนั่นน่ะ
เอาเศษหนึ่งส่วนสี่
มึงฟังสร้างที่เรามึงอยู่เถียงสร้างอยู่
อ๋อ แต่แต่ข้างหน้าอ่อน
เอามึงบอกเบิ่งหน้าเมียมึงดูดิ เอาถือไว้
เออพ่อ ข้างข้างหน้าเอาเอาเอา
โอ้ยปิดปาก
เอาประมาณคิวนะครับ
ใช่ครับ
ประมาณคิวอ่าประมาณคิวข้างหน้า
อุ้ยซึ่งมีขาด อ่ะเฮ็ดทรงนี้ลงแรง
<laughs>
แจ็คสิ้นหวัง
หันไป หันไปเออ
อ๋อ ผมพูดอะไรนี่
เออลังซับออกก็ได้ซับออก ซับแล้วนุ่งบาง
เอาโอเคลงมาตัดผม ตัดแล้วคิ้วต่อไปแล้ว เอาทรงแจ็คสิ้นหวัง มาแล้วเสียงรถมาที่ตัดไป
ไปเลย
ได้ยินเสียงรถที่โคตรหลอกหลอนเลย
ไปไว้มาไว้
เลิกงานกินซอยจุเนาะ
อ่า
บาด
หืม
มื้อแลงเลิกงานไปซื้อซอยจุมาสู่กันสร้างกินเด้อ
เออมาแรงกูละหาเงินก่อนได้แม่สิพาไปใส่สร้างก็ได้
<laughs>
ควรไม่เคยแจ็คสัน
แจ็คสิ้นหวัง
แจ็คสิ้นหวัง
เออหาไป
เดี๋ยวป้ากระตัดเองเด้อ
ตรงตรงไง ตรงไง
เดี๋ยวบอกป้ากระตัดเอง
ตรงเก่า
เอาพวกปืน
ตามใจสั่ง
ตามใจสั่งจักก็เฮ็ดหยังบุให้
รอซะเหรอเพื่อน
สวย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 
รอท่าด้วย พอแล้วพอแล้วสั้นนั่นล่ะ
เขาลูกหัว เขาลูกหัว
เอาไปต้องตัดตรงไหนใช่
โอ้ กูชอบตัดกันไกลแล้วไทเทเนียมไหม
เจ้า
ตัดแบบวอดบ่
ผู้บอกคือเงียนเปิดทาง
ที่แบบวอดอ่ะ
เปิดทางว่าปกครับ
กันไกลไทเทเนียมไหมชอบเลย
เด็กหน่อยเด็กหน่อยมากักกัน ไอ้กันไกลอยู่ประเทศ ไอ้พะนะแต่ว่าแต่แม่เขารุ่นพร้อมเฮาเนาะเออเฮาไอ้
แม่
ที่นั่นแหมที่จ่อยแหม เรียนเจ้าไปเรียนรุ่นเจ้าแม่นติ ที่จ่อยผู้อ้วนหัวหยอง
โอ้ ย
ไอ้
วาด
ไอ้กันไกลอยู่ประเทศไอ้ยังไงแต่แม่มันเกิดรุ่นกู
ช็อต
เงินหลายบ่เอิ้นเฮาไอ้
แต่ว่าช็อตนี้ต้องได้ตัดออกเลยนี่
อ่ะ
ช็อตนี้ได้ตัดออกเพราะว่าเว้าพื้นคน
สวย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 
นี่ละ เอาลง YouTube
มิ้งยังงามเลยว่ะ
เอายัง
ยังเลยเนี่ย
เสียงดังเนี่ย
ยัง ตัดผมตัดผม
แม่งแตก
ยัง
อ่ะอย่าลง
ว่าแล้ว
บ่ได้ลงเลยเหรอ
เอ้ยยางกันลงเนาะ
ก็อยู่ว่าเหรอ
แตก
อิหยัง
โทรศัพท์มึง
ยางลงอีกโอ้กินเมาหลายยางลงเนี่ยได้สูตรเก่งแล้ว
แต่สุดเก่งแล้วนะมันแรกเลยสีแล้วบอดแต่ว่า
เออ มันเป็นสุดเล่มแล้วเนี่ย
แค่แต่สุดแล้ว
ยางเอ้ยแค่มันก็ใส่สูตรแล้ว
แค่แต่สุดแล้ว
ก็ซื้อเผื่อเราเลย ก็ซื้อเผื่อเราเลย
เชื่อไหม
ครับบุชนะเนี่ยนะ
สูตรเราหลายอยู่
ต้องใส่เกือบกินเหล้าได้หันเมื่อวานเนี่ย แล้วแต่กินเบียร์
เกือบไม่เหน่งอยู่หนีไปเถอะวะ
สมิงใส่แล้ว
ไอ้ใส่แล้ว
บ่เหลือ หาไม่หลุด
เอาสลับมันใส่เลยเหรอ
เอ้า
เอา
เอาสั่ง
มือมา
สร้างก็ถิ่มฮอนวี
สั่งมืออ่อนแล้วสั่งมืออ่อนแล้วเอามาแม่เอามาแม่
บักบัด บัดสามมืออ่อนแล้วบัด
เอามาแม่ปัด
สร้างมืออ่อนหรือสร้างเมา
สามมืออ่อนแล้ว
เอาดีๆสร้างเมาหรือสร้างมืออ่อน
สั่งมืออ่อนแล้วเอามาแม่ หัวมึงบ่แล้วเด้
เดี๋ยวกูตัดให้ได้อมึงว่ะ
ตอน เปิดร้านอยู่ขอนแก่นก็ได้ไปเนาะ ได้ไปบ่
บ่ครับบ่ได้ไป
ผู้ใดไปอยู่
นี่ไอโอบ่ ตอนร้านอยู่ขอนแก่นบ่ได้ไป
อืม ต้องปัดมาจั่งซี้ เนี่ย
นี่แน่มากันนี่เลยเนาะ
เนี่ยแม่นนี่ตัดปัดมาจั่งซี้
สูบไปบ่กิน
เพราะว่ามัน
เดี๋ยวเดี๋ยวอันเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวทีมกู เดี๋ยวแล้วเนาะนี่
บ่ข้างหน้าพอดีไปหั้น
พอแล้ว
หน้าพอแล้วก็แล้ว
เออ เปิดผ้ากั้น เดี๋ยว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 
ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
ถือไว้ให้กูถือไว้ให้กู เดี๋ยวสิถือไว้ให้กูก่อน
มุนอายะสมิงเลย หน้าจอโทรศัพท์มึง
เป็นหยัง